เกมใหม่ ในที่สุดก็จะได้เกมใหม่สักที โอเค อือฮึ
เองจริงๆไหม เขาอะไม่แจ้งเราเลยเว้ยแล้วเขาทำให้เราตื่นทำให้เด็กตื่นเต้นไปเองอะคือเขาไม่แจ้งอะว่าวันนี้อะ เออ
โอเค
วันนี้ลูกเรียนลูกเสือวันไหนอาทิตย์ไหนคือทำให้เด็กเสียอารมณ์
มา มาเลยเพื่อนเราพร้อมแล้ว ฮะ ว่า ชิบหายแล้ว
เอ้ย ปัญญาอ่อน
ได้ข้ามว่ะ
ไอเอยพูดคำหยาบไง
วายุ ต่างคนต่างมีข้ามเหรอวะ มาเปล่านี้
ไอชีวิตเอง
เอาพี่เราเป็นบอทโอเคจั่วการนะ
อ๋อเหรอ ใช่ใช่ใช่
สับเปลี่ยน
เอง
จั่วการ์ดหนึ่งอันเอ้ยจั่วการ์ดจั่วการ์ดว่า
เอาใบเตยหรือว่าเอาแบบรส original ก็ได้ ก็คือรสดั้งเดิม รสดั้งเดิมที่มันเป็นไส้มันเป็นสีขาวอะอร่อยนะใบเตยก็อร่อย
โอ้ยลื้อถอนไป
ใบเตยอะมันแบบหืม นุ่มหนัก เองเอาจริงๆนะเพื่อนอยากให้เองอะให้แม่เองทำยำโรมาให้เองขายในโรงเรียนขายห้องนะเพื่อนขายในห้องเองขายดีนะยำโร
ได้มาอีกหนึ่งอันอ่ะ
ห้องเราเห็นแก่เกมยังไม่เห็นเลย
มาเลยครับพี่
ใช่ซื้อแต่พวกของกิน
ผมพี่ทายน้องอัดคลิปอยู่
เออ
อัดคลิปไม่แคร์เลยเหรอ
ค่ะ ขอโทษค่ะ
มา มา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  มา
แป้งเค้กน้องเหรอน้องมีอยู่นะ แล้วเอง เองอันนี้หน่อยได้ไหม ขอรูปขอรูปผู้หญิงกับครูฟ้าที่เขาถ่ายรวม
เอาไงดีวะ
แต่เสียดายคือไม่ได้ถ่าย แล้วอันนี้เอง เออ มันมีคนมายืมมันหน้าเพื่อนแล้วเพื่อนเขาอยู่ขาจนขึ้นตาแดง
ดูนะก็แล้วเว้ย
แต่เพื่อนอยากรู้ว่าเห็นหน้าเพื่อนหรือเปล่า
สม อันจิกอันจิกอันจิกจิกหนึ่งนะคะ
เอ มันมีคนตัวใหญ่มายืนข้างบ้านเพื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อนสาว
เอา
ไม่ใช่แย้ไม่ใช่เอย สูงกว่าเพื่อนมีหลายคนนะ พรุ่งนี้จะมาหาเหรอ
ตาย
แพลว พรุ่งนี้เองจะมาหาเพื่อนเหรอ
ขอแก้นิดนึงนะ โอ้ยใจทำไมอีกวะ
ฮะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
พรุ่งนี้เองจะมาหาเพื่อนเหรอ
เดี๋ยวโจมตีแม่งเลยสัตว์ โอเค โอเคครับตอนนี้ก็ โอ้
ฮะ
ไม่ลื้อถอนทันทีเลยเหรอ
ไปไชยาพรุ่งนี้ ฮะ เองไปไชยาเหรอพรุ่งนี้ เองสาธุขอให้เองไม่ได้กลับ
เฮ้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 เอาของคนที่เยอะก่อน
ถ้าเองไม่อยากไปเองมาอยู่บ้านเพื่อนก่อนก็ได้
ไงดีวะ
อย่าลืม เองอย่าลืมนะ แล้วเองก็มาได้ใช่ไหม
อยู่การ์ดอีกมั้ง
เองถอดหูฟังอยู่เนี่ย
ดูตบ
ปกติเพื่อนสังเกตเวลาถอดหูฟังจะเสียงเบามาก
จุกันมานะย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับนะย้อนกลับนะนะย้อนกลับนะขอร้องละ
จริงเหรอ
โยนระเบิดเข้าไปเลยสัตว์เลย
เออพี่แทนได้ยินเหรอพี่แทนได้ยินเหรอ เห็นมีคนบอกว่ามาเลยค่ะมาเลยค่ะ
จิ๋วการ์ดได้เลยค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
จิ๋วการ์ดหน่อยครับ
แต่เองรู้สึกยังไงตอนที่เรา ไปล่าท้าผี
ได้ทิ้งการ์ดมามันก็ รัวๆเลยครับ
แบบ
สี่ใบแล้วเนาะ
น่ากลัวจัง
อืม
เอเอาจริงๆไหม
จิ๋วการ์ด
ถ้าจะ
โอ้ยไม่เอาย้อนกลับอยากได้ระเบิดโว้ย
โทรมา ในแชทกลุ่มใหญ่อ่ะให้บอกด้วยนะว่าจะโทรหรือเปล่าเพราะบางทีแม่เพื่อนใช้โทรศัพท์อยู่
โอ้ เย่ ขอหน่อย สมมากครับพี่
ใครชน
โอ้มีรีดถอนใช่ไหม
ใครชนแล้ว อีกรอบนึงไม่ออกแล้ว
ชิบหายแล้วไม่มีรีดถอนกูต้องตายใช่ไหม
เพื่อนเองตายไป
เอ๊ะ
เอง
ออกไม่
เองกินให้หมดก่อนนะไข่ดาว
เออแต่มันมีเกมใหม่มาอีกไหม
เอ็งเพื่อนขอเฟซ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
เอ็งเพื่อนขอเฟซคุณน้องหน่อยเพื่อนจะเอาไปค้นหา TikTok เพื่อนหาเฟซคุณน้องไม่เจอ
เอา แล้วพี่เป็นเพื่อนกับครูน้องอยู่ไม่ใช่เหรอพี่เป็นเพื่อนกับครูทุกคนเลยอ่ะ
ใช่เพื่อนหาไม่เจอ
เอาแล้ว พี่อาจ๋า ก็เข้าไปใน เฟซพี่จ้าจ๋าใช่ไหมพี่อาจ๋าก็กดไปตรงเพื่อนทั้งหมดของพี่ยัง
คุณน้องชื่ออะไรอยากรู้
ชนทิชาสุขแดง
มีคือกูอ้อย มีคือกูอ้อย
คอยยังไม่รู้ ครูอังกฤษเหรอ
กูอ้อยก็มีกูอ้อยนี่
อ๋อครูอ้อยคณิตศาสตร์
กูอ้อยป หลังอะไรนะ
ครูอ้อยคณิตศาสตร์ อะไรอ่ะป.3/7เหรอ เจ็ดนี่เหรอเฮ้ย
ชนทิชา
เอง
ชา
โรงเรียนที่ราแม่พา
กูเล็ก
ไปประกวดระดับจังหวัดหรือระดับประเทศนี่แหละระดับนานาชาติเองคือ มากันเหมือนทั่วโลกกันแล้วได้รางวัล ชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรอ เฮ้ย
ไอ้อาชีที่จริงมันได้ที่หนึ่งไปนานแล้วถ้ามันได้มันระบายสีหมดนี่
ไม่อิงแต่อาชีบอกว่าห้องห้าไม่ใช่สวย
ว่าเขาดูที่การ
เป็นไปได้นะ
แต่อาชีมันก็ระบายสวยอยู่นะ
ใช่
โอเคผมจะบอกอย่างนึงว่าทำไมผมได้ไอพวกไอเทมพวก
ถึงมันจะระบายไม่เสร็จแต่มันระบายสวย
คุณน้องงอนอยู่
นี้มาเหรอ มันคือไอเทมคลาสสิกที่
คุณน้องงอนอยู่
คนสร้างก็ไม่แปลกว่ามาจากไหน
เองน้องอะไรนะ
ไอคนสร้างอ่ะมันคือพวกที่มันเล่นโปรเว้ย
ชนนาทิชา ไหนเองของพวกนี้
ซึ่งระดับโปรของอันเนี้ย
อะไรคือซิป
ก็คือ150 บาทในเพจโซน
เลนะ
ซึ่ง
น้อง
ทำไอเทมไหนก็มาโผล่ในแบบที่ไม่ใช่โปรแบบทำได้ปกตินะเชื่อเถอะ
อะไรคือโนนานิชาของเองวะ
เออครูน้อง
แต่ถ้าคุณไม่กดไลค์
ริว
นี่แน่นะ
แมวตัวนี้ก็จะหันหน้ามาคุณ
ได้แล้ว
น้องไอ้เยะ
เป็นหน้าคุณน้อง แต่ทำไมโปรไฟล์เขาปากไม่แดงเลยอ่ะ
เอ็งว่าจะโง่ไปทำไมวะเอ็งเอ้ยจะโง่ไปทำไมวะ ไอ้พวกยังโง่ไปทำไมวะ
อ๋อ
เมื่อไหร่ชื่อครูน้อง
ปรับให้ตัวเล็กก่อน
คุณน้องอ่ะเสียงน่ากลัวนะแต่ว่า
โอ้โห
เราไม่เห็นเขาแต่ยืน
อะไรวะนั่นน่ะโอ้โห เกม Battle Cat ซะด้วยไอสัตว์เอ้ย ใช่ครับมันคือเกม Battle Cat ซึ่งมันมีชื่อว่า Block
เออตึกวงกลมครู
Block Block Bot นั่นแหละ
น้องยัง ครูน้องยังอยู่ตึกนี้อยู่เลยเอ้ยยังจำได้ไหมที่
มันมาอีกแล้ว
มันมีคนหน้าทิ่มตรงบันไดนี่อ่ะ แต่ตึกเราหนักกว่านั่นแล้ว
ทำไมอะ
เอ้ยพี่กายเคยมาที่นี่โรงพยาบาลสุราษฎร์
ส่วนตัวเองอยู่ไหนแล้วนี่ อยู่ที่เหรอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่อ่ะ โอเควันนี้มาสอนทำอันนิเมชั่นกัน
ไอเอ้ย
ใช่ครับ
ไอเอ้ยมันลาเลยอ่ะ
ผมจะเริ่มให้ทุกคนใช้จากไอเทมคลาสสิกก่อนแต่ถ้าทุกคนอยากได้ไอเทมอื่น
ไอ้เหี้ยกู
จัดให้ ทำเองโอ้โหฮารุซิจินเนี่ยเพียบ สมมตินี่คือปีกนะเว้ย ต้องการปีกอีกไอ้บ้า มีอาวุธใช่ไหมไม่มีอ๋อ โซเวียตมาเต็มไอ้สัตว์แรก ดูดิไม่ใช่ของใครสักคนเลย Skeleton Sword ที่001ใช้อยู่มันคือไอ้ที่มันใช้อยู่มันคือดาบเหล็กไอ้ที่ SCP 001ที่มันใช้อยู่มันคือดาบเหล็กนี่ว่าแต่ ให้ไป ถึงเรื่องไหนนี่คือใหญ่มาก ปืนนี่คือบอกเลยว่ากลไกแม่งดีชิบหายเลย จริงหัว เงียบหน่อยพี่น้องอัดคลิปอยู่ ไอ้พวกทหารอยู่ไหนวะ
วุ้นกะทิที่มีกล้วยอยู่ข้างในรสชาติก็จะคล้าย
ซึ่งหน่วยนี้คือหน่วย SCP ครับ ไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ SCP แบบไหน ทุกคนก็รู้เหมือนกัน กูถือปืนมาแล้วกูถือปืนมาเลยสัตว์อาวุธมา ขอปืนหน่อย
ล้ายกับกล้วยบวชชีนะ
แบบนี้ไม่ work อะ ว่าไงต่อดีว่า มันก็ใช้ skeleton ธรรมดาไปธรรมดาธรรมดาไปเถอะ ไอ้พวก ก็ตึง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  อาวุธไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ เอาอาวุธอันนี้แหละไม่ใช่ ต้องการปืน กลัวอย่าเลยดีกว่า โอเคมีความคิดแหละ ออกก่อนไม่ทำ SCP แล้วโว้ย ตูจะไม่ทำ SCP แล้ว แต่กูมีเอเลนเยเกอร์ เอาเอเลนเยเกอร์มาเยอะๆ จะได้มีกำไรมาก กำไรเยอะมากเอเลนเยเกอร์เนี่ยได้ข่าว ว่าเอเลนเยเกอร์แม่งได้กำไรเยอะสุดๆเลย เรามาทำตามบ้าง
ถ้ามีไม้เอกค่ะเนี่ยใช้เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาเหมือนบอกไปนู่นไปนี่บอกอะไรอย่างนี้เช่นไปกินข้าวมาค่ะ ยวมาค่ะ กินข้าวอร่อยมากค่ะ นี่ใช้กับประโยคบอกเล่านะส่วนมากนะคะ
ในหัวนี่เหรอ ไม่ต้องสน หัวนี้แหละ ที่ต้องการ เอาไอ้พวกนี้มาก่อน ลำไส้แม่ง ลำไส้นี่คือเฉยๆเลยเหรอ เชี่ย เยส กระดูกหักก็นับด้วยเหรอ ก็ยังไม่รู้เลย มันนับด้วยไหรกระดูกนี่เนี่ย นับก็นับว่ะ ดึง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  วายวอดดิทีนี้ กว่าจะทำเอเลนเยเกอร์ได้มันยากนะ ใครบอกว่าไม่ยากลงมาทำเองบ้าง ว่ามันจะยากแค่ไหน กดดูรัวเลยทีนี้ เพราะไอเทมเนี้ยคือไอเทม rare อย่าบอกนะว่าไอเทม rare ชิ้นนี้คือ เอเลนเยเกอร์อ่ะ มันคือชิ้นส่วนเอเลนเยเกอร์นะไม่ต้องถามดิ กดเยอะก็ต้องลากเยอะชิปมาและ ยิ่งกดเยอะก็ต้องยิ่งทำโอ้โห hell no ไม่น่ากดเยอะเลยกระดูกเพียบเลย โอเคกระดูกไม่พอนะเสกมาอีกอันนึง โอเคพอแหละ ผมได้ข่าวว่ากระดูกเอเลนเยเกอร์นี่มันแม่งทำกำไรได้เยอะสุดเลย งั้นผมจะมาลองทำเพื่อพิสูจน์เลย
ไอแผลว่าดีแต่อย่างหนึ่ง คุณน้องจำชื่อเพื่อนได้ด้วย
ใช่เหรอ เอ็งทักไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่เพื่อน เองแต่ว่า ลูกศิษย์ครูน้องคนใหม่หล่อมากเลยอะ แต่เขาเป็นรุ่นน้องอะ
อย่าบอกนะว่าจะเดทอะ
เอ๊ะเขาจำชื่อเพื่อนได้ด้วยเขาจำชื่อเพื่อนได้ด้วย
อุ้ยจำได้ด้วย
อย่ามากรีด
เองแต่ว่าลูกศิษย์ครูน้องคนใหม่ หล่อมากเลยอะ
แค่เนี้ย แค่น้องตัวเองก็ยังรับมือไม่ไหวแต่พอเจอคนหล่อนี่คือแม่ง
น้องเอลความจริงไอเยลมันชื่อเยลลี่ น้องเยลลี่ค่ะ ไหนดูลูกศิษย์คนใหม่หล่อหล่อมากหล่อมากหล่อแบบ
นี่จะหมายถึงว่าเขาหล่อกว่าหล่อหรอ
ไหนนะ อยู่ไหนแล้ว นี่คนนี้หล่อมากเลยอ่ะแต่ว่าเราต้องเป็น
หล่อตรงไหนสัตว์เลย
เราต้องเป็นรุ่นพี่ที่ดี
นั่นมันลูกครูห้องปิด
จริงเหรอ
อะไรมาโม้กันทำไมวะ
หล่อจังวะ
จะโม้เลย
คุณเนตรอะไร คุณเนตรเหรอ
ใช่
อ้าว ทำไมหล่อจัง ถ้าสีชอบใจ
วันนี้ก็เปิดกล้อง
เออ
มันก็ชิบหายไปวอดไปกันให้หมด ต้องการเส้นผมแต่ขอ save ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งก่อนประมาณนึงแค่นี้ แล้วก็ save project แม่งเลย
เอ้ยเรารีวิวที่ไอ้เพื่อนกับทุกคนที่
โอเคพอ save เสร็จ
เพื่อน
<coughs> มาเลย นิวโบน ไอ้สีดำล้วนๆน่ะนิวโบนเนี่ย
พี่ไอ้งอนไอ้ปั้นแล้วไอ้พี่ไอ้บอกพี่ไอ้จะไม่ได้กินกับไอ้ปั้นแล้ว
ไม่กินข้าวอ่ะลูก
กินไปแล้วค่ะ แม่
น้องเพชรอะไม่กิน
แม่
ไม่มีนะ เอาช้อนนู่นไปเลย
แม่ครูป.2จำชื่อหนูได้ด้วยอ่ะ
น้องเพชรทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
โอ้
อยากไป
มันไม่มาแต่มา
ไปไหนอ่ะ
อยากไปบ้านเพื่อน
ไม่ไป
แม่น้องแนะนำว่าอย่าไปบ้านเพื่อนได้ไหม
เองแม่คุณน้อง
ฮอตเหรอ
เดี๋ยวไล่
เอาไปกินข้าว
พี่กาวใจร้ายอัดคลิปก็ยังไม่ได้เลย
อะไร
ป้าเขารับโทรศัพท์เลยแล้ววะ
พบอะไรอ่ะเราเพื่อนไม่ตายเราเพื่อน
save as เกมมอซอน ชิบหายสุดเลย
น้องไอเติมมันโทร
กินข้าวแต่น้อง
กูต้องทำยังไงวะเนี่ย แม่ปริ้นสำเนาอันนั้นยัง
ของป๊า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 ปิ้นแล้วนะ
พี่ทายเดี๋ยวแม่ไปเยี่ยมตาหลงไก่ก่อนพี่ดูน้องด้วยนะ
กี่โมงอ่ะป๊า
เนี่ย
ป๊าป๊ากลับมา
เดี๋ยวก็กลับแล้วแม่โทรหาอยู่เนี่ย
แม่ใจร้าย
อ๋อ
แม่กินตัวเอง
กินไม่ได้ข้าว
อยากกิน
น้องลบเหรอแต่คุณน้องยังจำชื่อเพื่อนได้อยู่เลยนะ ไอ้แต่ทางโรงเรียนเขาไม่ให้ลงนี่ ลูกของพวกเราอ่ะ ถ้าจะลงต้องขออนุญาตเขาก่อน ใช่ไหม
ไม่นะ
เราอยู่รุ่นใดนะเราอยู่รุ่นเยอะเลย รุ่น63เหรอ รุ่น ไม่มี63ไม่มี
ไม่ได้มารุ่น43แล้ว
รุ่นอื่น แต่รุ่นอื่นมีของรุ่นเราไม่มีนะ รุ่น63เองแต่รุ่น62ยังอยู่อยู่เลยนะ
มาสมันมันมาสเก็ต
258
ถ่ายดูน้องก่อนนะเดี๋ยวป้าป้ามา
ค่ะ
อย่ารบน้องนะ ใครมาเรียกไม่ต้องเปิด
เองจำพี่เมษาได้ไหม
ใครมาเรียกไม่ต้องเปิดนะน้องเพชร
ค่ะ
กินอะไรอ่ะ
ใครมาเรียกไม่ต้องเปิด
พี่เมษา ที่ชอบมาหาครูน้องอ่ะเอ้ยใช่เหรอ ครูเบนหรือครูน้องแล้ววะพี่เมษา อ๋อครูเบนครูเบน เอ้ครูเบนมีเฟซไหม
ตึง
ตะวัน เองจำชื่อครูได้ปะ
แล้วก็เซฟมอแค่นี้แหละ ตึง ตึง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  เพราะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรเพราะนั้นพาทัวร์แอนิเมชันทุกอัน ได้ yes sir พอใส่ชุดลูกเสือนี่มันนานจริงๆว่ะ
เองส่วนใหญ่คนแก่เขาจะตั้งเป็นภาษาไทยกันนะ มีคุณฟ้า เองจำไอเอ็มซัมซุงนั้นได้ไหมอ่ะ นี่โรงแรมเคปาร์คบ้านครูฟ้าอยู่ที่นี่แน่เลย เองเป็นถึงว่ามันรู้สึกว่าครูฟ้า
นี่จากแอนิเมชันโปรแต่ว่าผมเอามาดัดแปลงนิดนึง
เพื่อนน่ะ หน้าครูฟ้าหล่อแม้มันจะแปลกๆเว้ย
แต่ที่จริงแล้ว
เวลาครูฟ้า
นะ
พูดอะมันจะปากมันจะเจิ่งออกมาเองรู้สึกว่า
ตึง ตึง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  เผา
เอง
ก่อนหน้านั้น yes
คืออาชีในอันนี้คือ นิสัยของอาชีในเฟซทำตัวหล่อ
แต่ผมทำอีกอันนึงแต่ผมทำอีกอันไว้คือแบบ
แต่ในชีวิตจริงมันจะเป็น ผู้หญิง
หักไม้นะ
ใครคือครูเอ๋วะไม่รู้จัก
มาดูกันว่าแอนิเมชันมันจะสะเทือนแค่ไหนโอ้โห สมูทตี้
แล้วมาส่งให้เพื่อนทำไมวะ
นั่นแหละจะไปจนถึง2นะ กดจนกว่าจะถึง
เรียนกับครูรัน วัน เอครูรันนี่ใจดีมาก เด็กสามารถเหลกเวลาได้ แต่ครูน้องมีเพื่อนแค่2 คนเอง อ๋อเขาตั้งเป็นส่วนตัวไว้ หรือครูเบน เอว่าครูเบนจะมีของรุ่นเราไหมวะ เบนกา
เออผม save อันอื่นไว้เหรอ มันก็ถือว่า demo
เองจำน้อง
นะ
น้องชื่ออะไรนะ
ทีนี้ก็จบแล้วสินะ จบแล้วบ้าอะไรเนี่ย ดูคลิปก่อนโอ้ย